Hello?
พินไม่เอาทาชิมาพินแต่เนี้ย
เออ
เอายีเอายีหน้ามา
มาละ เยนาตายอยู่โอ้ยเฮ้ยเอ้ย
แล้วแม่งโคตรแรงนะวันนี้ มันไม่ใช่ตัวไฟด้วยประเด็นน่ะ มันเอาไว้มันเป็นตัวดัก
เยนะ
ทีหลังยาวมาอีกนะพิน เข้าใจไหม
ไม่ไอ้นี่จะเล่นอะไรอ่ะ ไม่ใช่ไอ้ทาชิมาแลกเออ มีเปล่าไอ้นากาโน่อะ เองก็ฟาร์มดิบอส
เออผมจะฟาร์มแหละแต่ไม่มีใครกดขอมาเลยเนี่ย
ขอมาสิ เออแลกก่อนนะเนี่ย เชียมันมีตัวมันมาไอ้นี่พี่หมดเลยนะเว้ยเอามันหน่อยนะ
ได้พี่ได้ได้
เออเพราะตัวแม่งจะยิงยีพี่ยับอย่างเดียวเลยเนี่ย
Two thousand years later.
ยินดีต้อนรับสู่ อาร์ โอ วี
อีกประมาณ สิบสิบหกดาวมั้ง
เตรียมตัวให้พร้อมศัตรูจะปรากฏตัวในอีก
ก็สุพรีมละ
ห้าวินาที สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
อีก
เกมแรกเราจริงๆประมาทไปนะเว้ยพูดถึงว่าประมาทไป เราไม่แบนเขาเลยอ่ะ
เอยพี่มามามา
เออเออไปเคลียร์มันหน่อยช่วยหน่อยทาชิไปช่วยหน่อยพี่เว็บไอ้นี่มันอยู่ ได้อย่างได้แล้วไม่ใช่หรอ
ได้ละพี่ได้ละ
มันผิดเลนนะน่ะเดี๋ยวทาชิถอยมาก่อน ไม่ไหว มีดูดเลือด
ผมไม่มีเลือดเล่นเลย
อืม ลึกไปลึกไปลึกไป ทาชิโคตรลึก
เลนมังกรระวังด้วย
ใจเย็นเด้อใจเย็นเด้อ
ตังกล้าลงนะมาตังกล้าลงนะ
โดดเออเออได้อยู่เอาเลยเอาเลยเอาเลยพี่มาต่อด้วย
เอาได้นะเอาได้นะ
ตาย
เฮ้ยตายปะเนี่ยตายปะเนี่ย
ไม่ตายไม่ตาย โอ้ สวย ดีนะมีฮิวพอดีเลย
ผมกลับบ้านนะผมกลับบ้านนะ
โอเค ไม่ได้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 ไปจังก้าดีกว่า
เฮ้ยมากังก้าก็มาด้วย
ครับ รอดูนะครับ บ้าเหรอ บ้าเหรอ
มาผมมาผมมาผมมา
บ้าเหรอ
ผมมาแล้วพี่ผมมา
ได้ไหมน่ะ
An ally has been defeated.
แอนต้า โอ้โห ให้ไฮยาเตะตายได้ไง นะ
An enemy has been defeated. Double kill.
เกือบตายแล้วแต่ถ้า
อืม
อะไรพี่แกให้เราพี่แกให้
แอนต้าไม่ไม่ดีใส่เครื่องบินแอร์ไลน์เลยวะไม่ซื้อหน้าฟ้าเลย ทาชิไปกี่คิวแล้ววะเดี๋ยวกันนะ
ยังไม่ได้สักตัว
เดี๋ยวช่วยทาชิก็ได้ ทาเตะคุณนายบิดเข้าแล้วใช่ไหม
อลิสล้างกันนะพี่
อืม
skill ultimate พร้อมแล้ว โจมตี
อลิสมาไม่ได้ปล่อยก่อนปล่อยก่อนยังทำไฟไม่ได้
ไอ้ลงไปนะพี่
มันจะเคลียร์เวฟอะเป็นต้าลงมา
ป่ามันหายอ่ะพี่ลองนะ
ไม่ถึง
ถอย
ได้นะได้นะเอาตีป้อมเลยนะตีป้อมเลยนะ
ป่ามันอยู่บนนะพี่ ไม่ไหวไม่ต้องบนนะ
ฮายาเตะไปไหนวะ อุ้ย นึกว่าหาย
สัญญาณเน็ตปกติ
ว้าไวจัง โอ้โห แรงจังวะ
skill ultimate
ดองคีมันเยอะพี่
ยังไม่พร้อม
ดูเงินผมห้าพันละ
กะว่าจะจับสักตัวหนึ่งเนี่ย มีคนไหนบิดเปล่ามีคนไหนบิดเปล่า
เอาดาร์กได้นะมาช่วยมาช่วย
มีคนไหนบิดเปล่า ไม่ได้ว่ะเดี๋ยวถ้าเดี๋ยวนี้มันเข้าเดี๋ยวมันเข้า
skill ultimate พร้อมแล้ว
เห็นสกัดมันเดินมาไวๆอยู่กี่ นั่นไงเอาสกัดก่อน
กลางโดน กลางเยอะลงลงล่างเยอะนะพี่
An enemy has been defeated.
โคตรโหดกระโดดคิก ช็อตแย่
กลางไม่แตกนะพี่กลางไม่แตก
ยังไม่พร้อม
เฮ้ยโดนอีกแล้ว
ช่วยดู
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
มามาช่วยแล้วมาช่วยแล้ว
เออรอมารอมาล่อมา ตัวหลังเลย เรียบร้อย
Enemy has been defeated.
เฮ้ยทาชิเองกลับบ้านแล้วเองวิ่งมานี่ก่อนได้ไหมวิ่งมาบนล่างเลยนะ
ยังไม่พร้อม
ได้ได้ได้
An enemy has been defeated.
ฝากดูแลป้อมด้วย
โคตรเหรอโกรธเหรอ
ไหวปะนะพี่
ไหว
น่าจะไหวเหมือนกันนะ
มาแล้วสกัดมาแล้ว วันพันเหรอ วันพันเหรอ วันพันเหรอเจอกูวันพันเหรอ
Your team has destroyed a tower.
มันได้กลาง
Your team has destroyed a tower.
โอ้โหสบายเลยว่ะ กูได้คลิปแล้วสบายแล้วโหดๆอย่างนี้
Double kill.
เฮ้ย
Ultimate.
มา เฮ้ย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 ชาชิ
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
โอ้โหเสียเสียอันตีฟรีเลยวะไม่น่าเลย
A few moments later.
อืม โอ้โหสกอร์โคตรโหดว่ะเฮ้ยทาเฮ้ย ทาชิเองกลับบ้านทาชิกลับบ้านกลับบ้านทาชิกลับบ้าน ไปเคลียร์กับไอตัวที่เองอยู่กับมาตั้ง
เคลียร์คลิปเลน Dark ที
<laughs> อะไรอะโมโดดิ
เอาละ
อะไรของเอง
ตายหมดเลย
Shut down.
งั้นเราจบเลยดีกว่า
ก็บอกเองกลับบ้านไง กลับบ้านไงทาชิ ข้าจะกลับเองมันเคลียร์คลิปช้าไงก็เลยไม่อยากกลับเลยว่า เห็นคลิปเลยสกัดเนี่ย เดินมาแล้ววะ
ที่มันเกิดครบแล้วนะ
เออเออเออพี่ถอยแล้ว
จานดมจานดม
พี่ถอยแล้วพี่ถอยแล้ว เดี๋ยวพี่รอดมา
รวมตัว
อู้ เออไปโซน dark กันเลย อีกแล้วเหรอชาชิเอ็งอย่าห้าว
กิล ultimate พร้อมแล้ว
เดี๋ยวพี่เข้าอ่ะเองเข้าต่อเลยเลยเองจะได้ไม่ตายไงอ่ะมา เอาดิ อืมแค่นี้เอง
พาราลิฟ
เออ
Double kill.
อุ้ยอุ้ย
เก็บอลิฟในป้อมนี่แหละ ได้ทันแล้วแค่นี้เอง ชิกชิก
โอ้ได้ได้อันดับสองเฉย
ใครได้เอ็มอ่ะ
ใครยังเอ็มผมวะ
พี่อะดิโหดจัด
ซาต้าได้พี่
ยูอีกูไปไหนไปวะหายเงียบเลย ที่สี่เฉยเล่นดีขนาดนี้ได้ที่สี่ได้ไง
สวัสดีนะพี่น้องประชาชนนะ ลุงแค่อยากจะบอกว่า นี่เป็นส่วนหนึ่งของ live stream สดของลุงเท่านั้นนะ แต่ถ้าใครอยากจะรับชมคลิปก่อนใครนะเข้าไปที่ Facebook Fanpage ดมจาจาดมนะครับผม stream ทุกวันนะ เวลา สิบแปดนาฬิกาต้นไปนะ เจอกันนะ